บึ้ง บึ้งครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ปลายังครับพี่น้องผม โอ้โหมีครับมีครับ เห็นบ่ครับเห็นบ่ครับ เห็นแต่หัว ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับผม พบพ้อกับบ่าวฟรีสไตล์ครับผมตอนเช้าๆครับพามา ยามเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เบ็ดไว้ เมื่อคืนนี่ผมมาใส่ยามคืนเลยครับผม40หลังครับพี่น้องผมเนาะ เดี๋ยวพามาลุ้นกันเลยนะพี่น้องเนาะ สำหรับ คนที่มัก ในการหาอยู่หากินนะพี่น้องเนาะไปมาลุ้นเบ็ดพร้อมๆกันเลยครับผม เหยื่อที่ใส่เมื่อคืนก็เป็นเหยื่อไส้เดือนนะพี่น้องผม หมายเก่าๆนี่แหละครับ มาลุ้นกันครับผม หลังแรก โอ้ยหลังแรก มันมีตัว เหี้ยว ฝนตกครับเมื่อคืน ฝนตกหนักมาก เบื้องหลังนี้ มันมีตัวครับ อู้หลังนั้นคือพันปลาหยา พันปลาขาวจน เพีย อู้นี่ไหม เบิ้งมันพัน ปลาขาวจนหมุนเลยครับนี่ มีโตหรือเปล่า เอาเดี๋ยวมาเบิ้งน้ำกันครับ เดี๋ยวผมก็ยังมีอาการครับ เดี๋ยวนะ โอ้ พันปลาขาวจริงไหมนะผม เอ้าขออนุญาต โอ้โอ้โอ้ ปลายังครับพี่น้องผม โอ้ ปลาดุกครับ เอาอีกแล้วปลาดุกมาอีกแล้วพี่น้องผมหมานครับหมานครับ โอ้ ขออนุญาตดึง ต้นเขาเด้อครับผมต้นเขาผมเองนี่ครับหน้าผม ปลาดุกครับตัวไส้สวยครับ อ๋อ มาแล้วครับพี่น้องผมแต้มแรกครับ ตอนเช้าเนาะ <laughs> หมานแล้วครับหมานแล้วหมานแล้วได้ป้นได้ป้น อ่ะเดี๋ยวขอเก็บครับผมไปลุ้นขั้นต่อไปครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้องผม บรรยากาศดีมากเลยครับ มาเบื้องหลังนี่ครับผม โอ้ พันปลาขาวอีกแล้ว ผมมีตัวพี่น้อง หลุด หลุดครับ หลังนี้ก็ หลุด อ่ะ เบิ้งหลังนี้ครับ โอ้โหหลังนี้ก็หลุดครับ เดี๋ยวขั้นที่มีรุ่นผมมีทายเบิ้งเนาะ ขั้นไหนมันบ่มีอาการผมก็สิผ่านไปเนาะพี่น้องผมเนาะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับผม โอ้หลังนี้ขั้นงอโค้งเลยครับ โอ้ บ่มีอาการเลย แต่ว่ามีอาการโค้ง อู้ หลังนี้ครับพี่น้อง พี่น้องผม เบิ้งหลังนี้ครับโค้ง ติดดินเลย ตัวยังเนาะกินสิ เอ้า เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับผม อู้ปลาไหล ปลาไหลอีกแล้วพี่น้องผมนี่ อู้ อ๋อ ปลาไหลยักษ์อีกแล้วครับผม อู้ตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้2 นิ้ว 3 นิ้วได้ครับ อู้ ปลาไหลยักษ์อีกแล้ว อู้พี่น้องผม หมาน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 แต้มที่2ครับผม เอา ไปครับลุ้นหลังต่อไปครับผม เสียงดิ้นมีเสียงดิ้นครับหลังนี้ โอ้โห อู้ย ปลาคอน้อย ปลาคอน้อยดิ้นจนพี่น้องผม เห็นเสียงดิ้นแต่ไกลๆเนาะ นี่ ตัวน้อยๆนี่ครับกินเลิกอีกอ่ะ เดี๋ยวขอปลดครับผม พี่น้องผมมาเบื้องหลังนี่ครับ โค้งอีกแล้วครับโค้งมานี่แล้ว นี่ผมใส่มาทางนี้ครับนี่ดึงโค้งมานี่เลย มาลุ้นกันครับผม มาดูครับพี่น้องผม จะมีตัวหรือเปล่า ดึงปลาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีดินด้วยพี่น้องผมนี่นี่ นั่นนั่นนั่น เฮ้ยเฮ้ยโอ้ หลุด เฮ้ยบ่หลุดบ่หลุดพี่น้องผมนี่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  นี่ครับ ไอ้ดุกไอ้ดุก โอ้ไอ้ดุก ผมนึกว่าหลุดพี่น้องผม <laughs> โอ้โห ไอ้ดุกอีกแล้วตัวสวยเลยครับพี่น้องผม ปลาดุกนาครับ เอาละครับ แต้มที่4เนาะพี่น้องเนาะ ปลาดุก2ปลาไหล1ปลาคอน้อย1หมานครับเสานี่ นี่ครับผม หลังนี้ บ่มีอาการ มาหลังสุดท้ายของไม้นี่พี่น้องเนาะนี่ครับ หลังสุดท้าย ก็บ่เอา เดี๋ยวสิไปฟังพูนครับนะ ช่วงนี้บ่ทันได้มีน้ำหลายเนาะพี่น้องผมมีน้ำแค่ หน้านี่ครับ หน้านี่แล้วก็หน้านี่แค่นั้นแหละครับแล้วก็ฟังพูนที่ผมเคยใส่ หน้าฟังพูน อ่ะเดี๋ยวพาไปรุ่นฟังพูนอีกเนาะ เบ็ดก็น่าสิเหลืออยู่ดอกอีกประมาณ20หลังเนาะเพราะผมใส่ฟังนี่20หลังแล้วก็ ไปใส่ฟังพูนอีก20หลังเนาะ มาพี่น้องผม หมายฟังนี่ ไอ้ยา หลังนี่โค้งอีกแล้ว นี่ครับ เบิ่งขั้นเบ็ด มีตัวหรือเปล่าเอาขอลงครับผมมันพัน ปลาเข่าหลายโพด ใช่ล่ะ โอ้โหว่ามีต่อครับพี่น้องผม พันปลาขาวจนหมุนอุ้ยปุย ผมมีโตครับ พันปลาขาวจน เรื่อยๆครับผมรุ่นไก่เรื่อยๆครับผม มีความหมานเปล่า หลังนี้ เบิ้งมันดึง โอ้โหหลุดครับ ลักษณะนี้หลุดแน่ๆ หลังนี้ก็บ่อยู่ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับผม หลังนี้ก็บ่เอาครับ หลังนี้ไหมอยู่ใสพี่น้องผมโอ้นี่ โอ้โหเบิ้งขั้นโค้งเลยครับ โอ้โหลักษณะนี้ ยังมากินครับพี่น้องผมมาเบิ้งน้ำกันครับผม ลักษณะนี้น่าจะเป็นปลาไหลพี่น้องผม อุ้ย กล้องล่ม <laughs> พี่น้องผม ขออภัยครับกล้องล่ม มาเจอโตแล้วครับ นี่มันพี่น้องผม นี่โตมัน เห็นบ่ครับเห็นบ่ครับ เห็นแต่หัว นี่มัน ไอช่อนครับ นี่ โอ้โห เฮ้ย ไอช่อนใหญ่ครับ นี่ นี่ครับ เอาให้เบิ้งไกลๆเลยครับพี่น้องผมให้เบิ้งจ๋าๆเลยครับ สงสัยดินจนเบิดแห้งแล้วครับ นี่ นี่ เห็นไหมครับ <laughs> เอาละครับ ไป ผมนึกว่าปลาไหลครับกินนี่ <coughs> ไม่ต้องย่านครับกินเลิกครับตัวนี้ ไปเก็บครับผม แต้มที่เท่าใดแหละก็บ่รู้ครับ ฮึบเดี๋ยวผม ขอปลดกันครับผมนี่ รุ่นหลังนี่ครับพี่น้องผม หูยคันโค้งงอเลยครับ เพียมึงคันเบ็ดผม นี่ โค้งไปพุ่นตำจริงใส่มาตั้งพี่ครับ มีตัวหรือเปล่า ปลายังอยู่หรือเปล่าครับ มาลุ้นกัน โอ้โหบ่อยู่ครับพี่น้องผม เสียดายครับ โอ้ย ไปต่อครับผม โอ้พี่น้องผมเห็ดไหมเห็ดอีหยังนี่ครับ เห็ดขาวๆนี่นี่เป็นเห็ดเบียร์ครับ นี่ผมนึกว่า เป็นเห็ดละโงกเอ้ยนึกว่าเป็นเห็ดปวกครับอุตส่าห์ดีใจเห็นขาวๆเอ้า ไปลุ้นเบ็ดต่อครับผม หมายเก่าครับพี่น้องผมนี่ หมายทุ่งนาที่ น้ำมันท่วมเนาะเพิ่นบ่ได้เฮ็ด หน้าเฮ็ดว่านเขาอีหยังสินะ เป็นแต่มีป่าอยู่ป่าบ่อนอยู่แถวๆโซนนั้นกลางๆครับ ไอ้ยะหลังนี้ครับ คือยังมีอาการเนาะพี่น้องผม มีโตหรือเปล่า โอ้โหมีครับมีครับ โอ้ ตัวใหญ่หรือเปล่าโอ้ปลาคอหน่อยครับ โอ้ คือดิ้นดีแท้ ติดปักบุงอีกแล้ว ชึบ โอ้ยปลาคอหน่อยพี่น้องผม เอาปลาคอหน่อยกับปลาด้วยกันแล้วครับนี่ ได้อยู่ เอาละ จากแต้มแล้วบลูเนาะพี่น้องเนาะถือว่าหมานเติบครับเช้านี่ ขนาดฝนตกเดี๋ยวมาขึ้นอ่ะ ไปต่อครับผม มาโซนนี้ครับพี่น้องผม โซนนี้ยังเงียบอยู่เลยนี่หลังนี้ก็เงียบ โอ้โห พุ่นหลังพุ่นพี่น้องผม หลังนี้ก็เงียบครับผม แต่ว่าหลังนั่น หู เดี๋ยวพามาเบิ้งพี่น้องผมหยบหยบเลยครับ หยบหยบเลยครับ พี่น้องเบิ้ง ขั้นเบ็ดเปียกตั้งแต่นี้เลยครับ โยบโยบเลยครับโอ้โห มาลุ้นกันครับ ว่ามันคือปลาหยัง มาพี่น้องผม โอ้โห ผมมารู้ว่าปลาหยังเด้อนี่ โอ้โหเบิ้ง เบิ้ง เบิ้งครับ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ปลาดุกครับพี่น้องผมโอ้ตัวเป็นไงเลยครับ โอ้ มาเบิ้งครับ เพียว โอ้ ตัวเป็นไงครับตัวนี้ เครื่องโลได้อยู่พี่น้องผม สุดจัดครับพี่น้องผม หูดึงบักแห้งไหม เหลืองหุยหุยอยู่ครับพี่น้องผมเนาะเขาว่ากัน ปลาดุกเหลืองหุยหุยครับปลาดุกหน้า เอาเป็นหลังสุดท้ายพอดีครับพี่น้องผมไปเดี๋ยวผมขอปลดก่อนเลยก็ไปเบิ่งผลงานร่วมกันนะพี่น้องเนาะ ว่าจะเป็นไงสำหรับการหาอยู่หากินปักเบ็ดมือนี้ครับผม มาเบิ่งผลงานครับพี่น้องผม นี่คือผลงาน นี่ครับพี่น้องผมเฮ้ยหมานครับปลาดุก3 ตัวครับ ปลาคอ1 2 3 4 4 ตัว 5 ตัวครับปลาคอ5แล้วก็ปลาไหลใหญ่1 ตัวครับนี่ เอาละพี่น้องผมเนาะ ถือว่าหมานนะพี่น้องการหาอยู่หากินแบบธรรมชาติเฮาเนาะ ได้หลายได้น้อยก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ กะ จังว่าเนาะหมานไผหมานมันเนาะพี่น้องเนาะคำนี้ยังใส่ได้ตลอดครับผมเอ้า สำหรับเช้าๆนี้เนาะ บ่มีอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้พี่น้องสุขคน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะพี่น้องเนาะ เขาว่าสุขภาพที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับผมเอ้าเดี๋ยวเงินทองมันก็สิไหลตามมาถ้าร่างกายเฮาดีเฮาก็สามารถทำงานหาเงินหรือเฮ็ดสิ่งต่างๆได้เนาะพี่น้องเนาะเอ้า จังไดก็ขอลาไว้สำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ จังไดก็เป็นกำลังใจให้ผู้คนนะพี่น้องเนาะครับบ่มีหยังหลายครับผม เป็นการหาอยู่หากินปักเบ็ด เหยื่อไส้เดือนเนาะพี่น้องมื้อนี้เป็นการใส่เหยื่อไส้เดือน เบ็ด40หลังครับผม อ่ะ ลากันไปด้วยบรรยากาศทุ่งนาที่ สดชื่น สวยงาม